สวัสดีครับอ่าวันนี้พลพันลาววันนี้มาบ้านลูกสาว อยู่ที่บ้านฟ้าปิยรม อยู่ลำลูกกาคลองหกนะจ๊ะวันนี้มาบ้านลูกสาวก็เลยทำกับข้าวให้กินก็คือก้อย คุณดิวเขาเป็นคนชอบกินก้อย ก้อยดิบๆนะ มีเลือดด้วย เลือดตรงนี้ไม่มีก็อาจจะเอาข้างๆก็ได้ แต่ไม่มีข้างๆให้เอานะ แต่ว่าแต่ว่าเนื้อเลือดอะไรสับไว้หมดแล้วล่ะ เนื้อเลือดอะไรสับไว้หมดแล้ว บัดตอนนี้มีแต่ปรุง เพราะว่าการการสับเนื้อการอะไรมันมัน เขาทำกันเยอะแล้วล่ะ เราไม่ต้องไปบอกเขา แต่อันนี้มีแต่การปรุงรสชาติมีการปรุงรสชาตินะจะ อันนี้หน่อยนึง อันนี้ นะ ผงนัวมันต้องใส่ ผงนัวมันต้องใส่นะผงนัวมันต้องใส่ ไหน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 
เยอะไปหรือเปล่า
ไม่เยอะปกติพ่อไม่ใส่ผงนัวอยู่แล้ว
เหรอมันจะได้นัวๆเหรอปานนั้น
แล้วนี่ข้าวคั่วลงไป อันนี้คือ ผักเผือกเราก็เตรียมไว้หมดแล้วนะเราไม่ เราไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าการเริ่มต้นใหม่มัน มันจะเหนื่อยเหนื่อยใช่ไหมวะ พอดีว่าลูกสาวใส่ว่าลูกสาวมือใส่ว่าเอาทำอะไรอยู่ข้างหลังหรือเปล่า ฮะ
ทำแกงเส้นจ้ะ
อะไรนะทำอะไรนะลูก
เขาเรียกว่าอะไรนะพ่อ
แกงแกงเส้น
แกงเส้นแบบบ้านเรา
บ้านเราเขาเรียกแกงเส้นแต่ภาคกลางเขาเรียกอะไรไม่รู้แกงแกงวุ้นบ่
แกงวุ้นเส้น
แกงวุ้นเส้น
ไปตัดภาพไปทางนู้น
อืมนี่พอดีมาเนี่ยมาบ้านมาบ้านลูกสาวทำกับข้าวให้ลูกกิน <laughs> แจ๋ว
เยี่ยม
เอาไว้ช้ำนี้นะเนี่ย เอาเอาเอาให้รู้แค่นี้ว่ามาทำรับทำก้อยให้ลูกกินนะจ๊ะ จากพ่อใหญ่พลพันลาวเด้อติดตามได้เลยพี่น้องเด้อสับตะไคร้กดกระดิ่งหรือว่าให้ดอกไม้ก็สวยงามเลยทีเดียวบาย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 